ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto World Review วันนี้ เราจะพาคุณไปชมหนึ่งในรถบรรทุกทางทหารที่เชื่อถือได้และแข็งแกร่งที่สุดในปัจจุบัน 2025 Tata LPTA 715 cc ผลิตโดยบริษัท Tata Motors หนึ่งในผู้ผลิตยานยนต์และยานพาหนะทางทหารที่น่าเชื่อถือที่สุดของอินเดียรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภูมิประเทศที่ยากลำบากที่สุดและภารกิจที่ท้าทายที่สุดใช้งานโดยกองทัพและหน่วยความมั่นคงทั่วเอเชียและในรุ่นปี 2025 นี้ได้รับการปรับปรุงด้านวิศวกรรมความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นมันไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นมหาทำงานคู่ใจที่พิสูจน์และในสนามรบและการใช้งานจริงมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ Tata LPTA 715 cc รุ่นนี้โดดเด่นกว่าคู่แข่ง เริ่มจากภายนอก Tata LPTA 715 ปี 2025 มีรูปลักษณ์ทางทหารที่โดดเด่นแข็งแรงใช้งานได้จริงและทนทานการออกแบบเน้นที่ประโยชน์ใช้สอยและความคงทนมากกว่าความหรูหราด้านหน้าติดตั้งกันชนเหล็กเสริมความแข็งแรงกระจังหน้าแบบสีเทาด้านและไฟหน้าแบบฮาโลเจนที่ติดตั้งในตำแหน่งสูงเพื่อให้ทัศนวิสัยดีขึ้นในพื้นที่ขรุขระตัวทั้งผลิตจากวัสดุเกรดหนักที่สามารถทนต่อสภาพการใช้งานสมบุกสมบันได้ระยะความสูงจากพื้นมากพร้อมยางขนาดใหญ่สำหรับการขับขี่แบบออฟโรดแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ารถคันนี้พร้อมสำหรับทุกสภาพภูมิประเทศตั้งแอร์ ต่อเส้นทางบนภูเขาหินไปจนถึงพื้นดินโคลนด้านหลังเป็นกระบะเปิดโล่งที่สามารถบรรทุกทหารอุปกรณ์หรือเสบียงได้พร้อมจุดยึดที่แข็งแรงและราวกันตกเพื่อความปลอดภัยทุกเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบอย่างมีเหตุผลให้รูปลักษณ์ที่สง่างามและพร้อมลุยทั้งในสนามและบนถนน ใต้ฝากระโปรง LPTA 715 cc ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 5.0 ลิตร ให้กำลังประมาณ 180 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 600 นิวตันเมตร ซึ่งแรงบิดระดับนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญในการบรรทุกของหนักและรักษาการยึดเกาะในสภาพถนนที่ยากลำบากกำลังของเครื่องยนต์ส่งผ่านได้อย่างราบรื่นเหมาะสำหรับภารกิจระยะไกลบนภูมิประเทศที่หลากหลายระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบเต็มรูปแบบมาพร้อมชุดเกียร์โอนกำลังที่สามารถเลือกได้ระหว่างโหมด 4x2 และ 4x4 ตามความต้องการของผู้ขับขี่ระบบกันสะเทือนใช้แหนบหลังแบบ Heavy Duty และคอยล์สปริงด้านหน 5 เพื่อความทนทานและความนุ่มนวลแม้บรรทุกเต็มพิกัดระบบพวงมาลัยแบบช่วยด้วยไฮดรอลิกให้ความรู้สึกมั่นคงและตอบสนอง LPTA 715 ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความเร็วแต่เพื่อความทนทานสามารถทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่เกิดความร้อนสูงหรือสูญเสียพลังซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในภารกิจทางทหารและขบวนลำเลียง รถคันนี้คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือและสมรรถนะที่ผ่านการพิสูจน์แล้วจากสนามจริง Tata Motors แสดงให้เห็นอีกครั้งว่าความเรียบง่ายและวิศวกรรมที่แม่นยำสามารถสร้างยานพาหนะที่ตอบโจทย์ภารกิจได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากต้องการให้ฉันแปลส่วนภายในห้องโดยสารและราคาจำหน่ายต่อไหมครับ ภายในห้องโดยสารของ Tata LPTA 715 รุ่นปี 2025 ให้ความสำคัญกับการใช้งานจริง เป็นอันดับแรกการออกแบบภายในเรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพทุกปุ่มควบคุม และมาตรวัดถูกจัดวางในตำแหน่งที่ใช้งานสะดวกแผงหน้าปัดมาพร้อมมาตรวัดแบบแอนะล็อกสำหรับความเร็วระดับน้ำมันและอุณหภูมิเครื่องยนต์ช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจนตลอดเวลาสวิตช์และคันโยกต่างๆ มีขนาดใหญ่ใช้งานง่ายแม้ขณะสวมถุงมือเบาะนั่งหุ้มด้วย วัสดุไวนิลกันน้ำทนต่อสิ่งสกปรกความชื้น และการใช้งานยาวนานตลอดวัน แม้จะเป็นรถทหารแต่รุ่นปี 2025 ก็ได้รับการปรับปรุงให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น โดยเพิ่มฉนวนกันเสียงและมีระบบปรับอากาศแบบเลื่อนติดตั้งได้ ซึ่งช่วยให้การเดินทางระยะไกลในสภาพอากาศร้อนอบอ้าว เป็นเรื่องที่สบายขึ้นการจัดวางภายในห้องโดยสารสามารถรองรับผู้โดยสารได้ 2-3 คนด้านหน้า พร้อมพื้นที่เก็บอุปกรณ์เพิ่มเติมที่เพียงพอมันอาจไม่หรูหรา แต่เน้นความทนทานใช้งานได้จริง และพร้อมปฏิบัติงานในทุกสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ในส่วนของราคา Tata LPTA 715 4x4 รุ่นปี 2025 คาดว่าจะมีราคาอยู่ระหว่าง 1.8 ถึง 2 ล้านบาทไทย หรือประมาณ 48,000 ถึง 52,000 ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และการปรับแต่งตามภารกิจ ถือเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับความน่าเชื่อถือสมรรถนะในการขับขี่แบบออฟโรดและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำชื่อเสียงของ Tata Motors ในด้านการผลิตยานพาหนะทางทหารที่แข็งแรงและราคาย่อมเยาทำให้มั่นใจได้ว่าอะไหล่และบริการหลังการขายมีพร้อมในหลายพื้นที่ ซึ่งช่วยลดต้นทุนระยะยาวและเพิ่มความมั่นใจในการปฏิบัติงาน โดยสรุปแล้ว 2025 Tata LPTA 715 4x4 ไม่ใช่แค่รถบรรทุกธรรมดาแต่มันคือ คู่หูที่เชื่อถือได้ในทุกภารกิจ ด้วยโครงสร้างภายนอกที่แข็งแกร่งเครื่องยนต์ดีเซลทรงพลังระบบขับเคลื่อน 4x4 ที่ทนทานและห้องโดยสารที่ใช้งานได้จริงรถคันนี้จึงเป็นหนึ่งในยานพาหนะทางทหารที่อเนกประสงค์ที่สุดในระดับเดียวกันไม่ว่าจะใช้ขนส่งกำลังพลลำเลียงเสบียง หรือภารกิจยุทธวิธีเฉพาะทางรถคันนี้สามารถทำงานได้อย่างมั่นใจและต่อเนื่อง Tata Motors พิสูจน์ให้เห็น อีกครั้งว่าความเรียบง่ายความแข็งแกร่ง และความแม่นยำทางวิศวกรรมสามารถสร้าง หางสมรรถนะที่แท้จริงได้ในโลกแห่งการใช้งานจริง ขอบคุณที่รับชม Auto World Review อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับชมรีวิวเชิงลึกของรถบรรทุกรถทหารและยานยนต์ออฟโรดจากทั่วโลกในตอนต่อไป